สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาดูในเรื่องของใบมีดตัดหญ้านะครับ ของเพื่อนๆนี่เคยใช้แบบขนาดไหนบ้างครับ อันนี้คือ 16 นิ้วนะครับ แล้วก็ 14 นิ้ว แล้วก็ 12 นิ้วนะครับ ปกติของผมเนี่ยผมจะใช้อยู่ที่ 14 นิ้วนะครับ 14 นิ้วเนี่ยผมจะใช้อยู่ เบอร์นี้เลยนะครับ เบอร์นี้ อันนี้จะเป็นตราม้าบินเหมือนกันนะครับ ตราม้าบินนะครับของผมนี่หลักๆ ผมจะใช้อยู่ที่ตราม้าบินนะครับ แล้วก็ใช้อยู่ที่ 14 นิ้วนะครับ 14 นิ้วนี่กำลังสวยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเป็นชาวไร่นะครับ ชาวไร่ชาวนาชาวสวนเนี่ยใช้ตัวนี้ดีมากนะครับ แต่ถ้า 12 นิ้วเนี่ยมันจะสั้นเกินนะครับ มันจะตัดแล้วมันจะไม่ค่อยได้งานนะครับ แต่ลูกค้านะครับลูกค้าของคันนี้คือลูกค้าบอกว่าอยากได้ 18 นิ้วนะครับ 18 นิ้วมันยาวมากเลยนะครับเพื่อนๆ ยาวมากเลย ผมก็เลยแนะนำบอกว่าให้ใช้ 14 นิ้วก็พอแล้วนะครับ 14 นิ้วก็พอแล้ว แต่ลูกค้าบอกว่าอยากได้ 18 นิ้วเพราะว่า มันจะได้ใหญ่ๆ ตัดมันจะได้เยอะๆอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าผมก็แนะนำบอกว่าถ้าเกิดว่าใช้ 18 นิ้วเนี่ยมันจะกินแรงเครื่องนะครับ มันจะทำให้เครื่องเราพังไวนะครับ เนื่องจากว่ามันต้องเร่งเครื่องอยู่ตลอดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่เร่งเครื่องเนี่ยรอบในการหมุนเนี่ยมันจะช้านะครับ เพราะว่าใบมีดยิ่งใหญ่นะครับ เราต้องยิ่งเร่งเครื่องเยอะนะครับ มันจะทำให้เครื่องเราพังไวนะครับ ลูกสูบมันจะติดนะครับ เราต้องใส่2ทีเยอะ ถ้าใส่2ทีเยอะมันก็จะสตาร์ทยากนะครับ ใส่2ทีเยอะมันจะสตาร์ทยาก ถ้าใส่2ทีน้อย เดี๋ยวลูกสูบมันก็จะติดนะครับ การที่เราใส่ใบมีด 18 นิ้วเนี่ยมันยาวมากนะครับ สรุปแล้วก็คือผมก็จะซื้อมาแค่ 16 นิ้วพอนะครับ เพราะว่า 18 นิ้วมันใหญ่เกินนะครับ ลูกค้าเขาก็โอเคนะครับ มันใหญ่เกินไป 16 นิ้วนี่ของผมนี่ผมว่ามันก็ใหญ่แล้วนะครับ ก่อนหน้านั้นผมก็ซื้อมา 16 นิ้วนะครับ พอใช้ 16 นิ้วเนี่ยเครื่องผมมันเอาไม่ไหวครับ เอาไม่ไหวมันหนักเกินนะครับ เพราะว่าใบมีดมันใหญ่นะครับ มันต้องเร่งเครื่องแรงนะครับ ถ้าเร่งเครื่องไม่แรงเนี่ยมันตัดหญ้าไม่เข้านะครับ ผมก็ได้ทำการตัดออกนะครับ ด้านละนิ้วนะครับ ด้านนี้นิ้วหนึ่งด้านนี้นิ้วหนึ่งนะครับ มันก็จะเป็นแค่ 14 นิ้วนะครับ อันนี้เลยนะครับ อันนี้ตอนแรกที่ผมซื้อมาเนี่ยมันเป็น 16 นิ้วนะครับ ตอนหลังมาผมก็ตัดออกไปแล้วนะครับ ด้านละนิ้วนะครับ เพราะว่ามันยาวเกินมันจะกินแรงเครื่องนะครับ เราต้องเร่งเครื่องตลอด ถ้าเราไม่เร่งเครื่องเนี่ยมันจะตัดหญ้าไม่เข้านะครับ หลักๆแล้วผมจะแนะนำนะครับ ให้ใช้แค่ 14 นิ้วก็พอนะครับ สำหรับ 16 นิ้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับ เครื่องของเพื่อนๆนะครับ แรงดี แล้วก็เอาไปตัดในสนามหญ้าหน้าบ้านหรือว่าสนามโรงเรียนเนี่ยโอเคใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเราไปตัดในสวนเนี่ยในสวนเป็นชาวไร่ชาวสวนเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับ มันใหญ่เกินไปนะครับ เอาแค่ 14 นิ้วก็พอแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเคยใช้ ขนาดความยาวแบบไหนก็แนะนำมาได้นะครับ หรือว่าเคยมีประสบการณ์แบบไหนก็แนะนำมาได้เลยนะครับ อันนี้ 16 นิ้วนะครับ ยาวมากเลยนะครับเพื่อน ถ้าเป็น 18 นิ้วนี่โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ของเครื่องนี้ก็คือว่า สปริงนะครับสปริงคลัตช์มันขาดนะครับสปริงคลัตช์มันขาด นะครับ เดี๋ยวเราก็ซื้อสปริงคลัตช์มานะครับ อันนี้ซื้อมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็เอามาใส่กันนะครับ สปริงคลัตช์เนี่ยปกติเนี่ยเขาบอกว่าเวลาจะเปลี่ยนให้เปลี่ยนทีเดียว2ตัวเลยนะครับ แต่ถ้า เราจะเปลี่ยนตัวเดียวก็ได้นะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ไม่มีใครว่าไม่ได้ผิดอะไรนะครับ สาเหตุที่เขาบอกว่าให้เปลี่ยนทีเดียว2ตัวก็เพราะว่ามันจะได้มีแรงดึงใน สองด้านนะครับ เท่ากันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากเปลี่ยน2ตัว เราเปลี่ยนตัวเดียวก็ได้นะครับ มันก็ไม่มีผลอะไรนะครับ แต่หลักๆแล้วนะครับ ผมจะเปลี่ยนแค่ตัวเดียว ตัวไหนหักผมก็จะเปลี่ยนแค่ตัวนั้นนะครับ สาเหตุเพราะอะไรนะครับ เพราะว่า คลัตช์ก้อนที่ผ่านการใช้งานมาเนี่ยมันจะหลวมนะครับ มันจะหลวม นะครับน็อตตัวเนี้ยน็อตที่อยู่ตรง น็อตจับยึดตรงนี้ครับ มันจะหลวมแล้วนะครับ มันจะสึกหรอ มันจะหลวมนะครับ เวลาที่เราใช้งานเนี่ยมันจะเสียงดังนะครับ เวลาที่ เบาเครื่องหรือว่าใช้งานเนี่ยมันจะเสียงดัง มันจะดีด มาใส่กับตัว ชามคลัตช์นะครับ มันจะเกิดเสียงดังนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนแค่ตัวสอง ตัวไหนที่มันขาดผมก็จะเปลี่ยนแค่ตัวนั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่า อีกหน่อยนะครับ ใช้ไปอีกสักพักหนึ่งเราก็จะเปลี่ยนชุดใหม่เลยนะครับ ถ้ามันขาดเต็มที่ก็2รอบเลยผมเปลี่ยนอันใหม่เลยนะครับ อันใหม่เนี่ยมันจะแน่นนะครับ อันนี้ของเก่าเนี่ยมันจะหลวมแล้วนะครับ มันจะมีเสียงดังนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะซื้อ คลัตช์ก้อนเนี่ยเราให้เราซื้อเป็นแบบอย่างดีนะครับ อย่างดี ถ้าเป็นธรรมดาเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าใช้ไปไม่นานนะครับ เดี๋ยว เสาคลัตช์ตรงนี้มันจะหักนะครับ มันจะหัก มันชอบหักนะครับ ต้องเปลี่ยนเป็นอย่างดีเลย อย่างดีจะแพงกว่านิดนึง แต่ก็ใช้ทนนะครับ